ช่วงปิดเทอมในทุกปีโรงเรียนแห่งหนึ่งมักจะจัดค่ายลูกเสือให้กับนักเรียนชั้นมัธยมปลาย ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญและทุกคนรอคอยมากที่สุด การเดินทางในครั้งนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวัง เพราะพวกเขาจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่ห่างไกลจากชีวิตในเมืองนอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมทักษะต่างๆ ที่จะช่วยให้พวกเขาพร้อมรับมือกับการใช้ชีวิตในป่าและอยู่ร่วมกันในสังคม ในปีนี้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 รวมตัวกันเดินทางไปค่ายลูกเสือที่ตั้งอยู่ในป่าลึกลางเขาที่นี่เป็นสถานที่ที่หลายคนเคยได้ยิน เรื่องเล่าหลาย ๆ อย่างจากรุ่นพี่และผู้ที่เคยมาเข้าค่ายก่อนหน้านี้มีทั้งเรื่องสนุกสนานและเรื่องน่าสะพรึงกลัวอย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาจริง พวกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรไปมากนัก เพราะพวกเขาเชื่อว่าเป็นแค่เรื่องเล่าทั่วไปที่ถูกพูดกันปากต่อปากเท่านั้น ค่ายลูกเสือในปีนี้ตั้งอยู่ในบริเวณป่าที่ลึกมาก แต่ด้วยความสวยงามของธรรมชาติ และอากาศที่บริสุทธิ์ทำให้นักเรียนรู้สึกตื่นเต้น ที่ได้มาที่นี่พวกเขาถือเป็นโอกาสดีที่จะได้สัมผัสกับความสงบ และความเรียบง่ายของชีวิตในป่า เฮ้ อย่าลืมเอาเสื้อกันฝนไปด้วยนะ ครูสิริพรครูผู้ดูแลค่ายลูกเสือเริ่มประกาศให้นักเรียนเตรียมตัวเข้าสู่พื้นที่ฝึกฝนหลังจากที่พวกเขามาถึงค่ายได้ไม่นาน ครูสิริพรเป็นครูที่เคร่งครัด และมีความรับผิดชอบสูงเธอจัดการทุกอย่าง ตั้งแต่การเตรียมอาหารการตั้งแคมป์ไปจนถึงการกำหนดกิจกรรมให้กับนักเรียนอย่างละเอียดถี่ถ้วนแม้จะเป็นค่ายในป่าลึกแต่ครูสิริพรก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของทุกคนเสมอ ตอนกลางคืนระวังด้วยนะพวกเรา ครูสิริพรกล่าวต่อป่าที่นี่มีเสียงแปลกๆที่คุณอาจจะได้ยินในตอนกลางคืน ถ้ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นก็อย่าออกจากเต็นท์ไปตามลำพังเข้าใจไหม นักเรียนพยักหน้าแต่บางคนยังคงยิ้มให้กันอย่างขำๆ เฮ้ยเรื่องเล่าพวกนี้แค่เรื่องเก่าๆ ที่ไม่มีใครเชื่อหรอก นักเรียนชายที่เป็นหัวหน้าห้องพูดขึ้น ใช่มันก็แค่เรื่องเก่าๆเท่านั้นแหละ พิมพ์นักเรียนหญิงเพื่อนสนิทของนัทตอบกลับ แม้จะพูดกันอย่างนั้นแต่ความกังวลบางอย่างยังคงอยู่ในใจของหลายคน โดยเฉพาะอิงนักเรียนหญิงที่มักจะคิดมากเกี่ยวกับทุกเรื่องเธอได้ยิน เรื่องเล่าเกี่ยวกับค่ายนี้จากรุ่นพี่หลายคนว่ามันเป็นค่ายที่มีประวัติแปลกๆ และนักเรียนที่มาเข้าค่ายมักจะหายตัวไปในป่าทุกครั้งแต่นั่นเป็นแค่เรื่องที่พวกเขาไม่กล้าพูดออกมาอย่างเปิดเผย ในช่วงบ่ายทุกคนเริ่มทำกิจกรรมต่างๆตามตารางที่ครูสิริพรเตรียมไว้การฝึกเชือกการตั้งแคมป์ และการฝึกเดินป่าในช่วงเย็นทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างของอากาศในป่าที่เริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็วกลิ่นของดินและใบไม้สดชื่นเต็มไปหมด ระวังกันหน่อยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะต้องเดินเข้าไปในป่าเพื่อทำกิจกรรม ครูสิริพรกล่าวขณะนำทาง นักเรียนทุกคนเดินตามกันไปในเส้นทางแคบๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ มีเพียงแสงไฟจากไฟฉายที่ให้แสงสว่างให้เห็นทางข้างหน้าบางคนเริ่มรู้สึกหวาดกลัวเมื่อเสียงของสัตว์ป่าเริ่มดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบสงัด พี่สิริพรครับผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆครับพิมพ์พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เสียงอะไรครูสิริพรหันมามอง เหมือนเสียงคนเดินอยู่ในป่าแต่ไม่มีใครเห็นเลยครับพิมพ์บอก ครูสิริพรยิ้มเล็กน้อยมันคงเป็นเสียงของสัตว์บางอย่างหรือไม่ก็อาจจะเป็นเสียงที่สะท้อนออกมาจากลมอย่าไปคิดมากนะทุกคน แต่แม้จะได้รับคำอธิบายจากครูสิริพรนักเรียนหลายคนก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจเมื่อถึงตอนเย็นพวกเขาก็กลับมาที่แคมป์ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการนอนกลางคืนพิธีกรรมประจำวันเริ่มขึ้นด้วยการกินข้าวเย็นและกิจกรรมรอบกองไฟ ในขณะที่พวกเขานั่งล้อมวงกันรอบกองไฟเสียงกระซิบของรุ่นพี่บางคนเริ่มดังขึ้น รู้ไหมครับว่า ทุกปีที่ค่ายนี้จะมีนักเรียนหายไปในป่าไม่เคยมีใครรู้เลยว่าพวกเขาไปไหน นักเรียนบางคนเริ่มเงียบลงเมื่อได้ยินเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านั้นแม้จะเป็นแค่เรื่องเล่าจากรุ่นพี่แต่ก็ทำให้บางคนรู้สึกแปลกๆขึ้นมา พวกเขาหายไปจริงๆหรือครับหนึ่งในนักเรียนถามด้วยความสงสัย ใครจะรู้ล่ะแต่ทุกปีจะมีคนหายไปสุดท้ายก็ไม่มีใครเคยเจอพวกเขาอีกเลยรุ่นพี่อีกคนพูดด้วยเสียงเบา ฮ่าฮ่า ผมไม่เชื่อหรอกมันแค่เรื่องหลอกลวง นัดพูดแทรกขึ้น พวกเราจะได้กลับบ้านครบกันทุกคนไม่มีใครหายไปหรอก ถึงแม้จะมีการพูดปลอบใจจากเพื่อนๆแต่บรรยากาศรอบกองไฟเริ่มเงียบลงเสียงจากป่าในยามค่ำคืน เริ่มดังขึ้นชัดเจนมากขึ้นนักเรียนทุกคนต่างมีความรู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่ค่อยปกติ ใครมีปัญหาอะไรให้บอกนะครับถ้ารู้สึกไม่ดีหรือกลัวอะไรก็ต้องบอกครูครูสิริพรกล่าวปลอบนักเรียน ท่ามกลางความเงียบสงัดของคืนแรกในป่าเสียงแปลกๆเริ่มดังมาจากที่ไกลๆเสียงเหมือนคนเดิน หรือขยับตัวอยู่ในป่าบางคนเริ่มมองหน้ากันด้วยความสงสัย แนนเสียงหนึ่งดังขึ้นจากกลุ่มนักเรียน ทุกคนหันมามองพร้อมกันและพบว่าแนนหายไปจากที่นั่งเธอไม่อยู่ในกลุ่มนักเรียนที่นั่งรอบกองไฟอีกแล้ว เสียงกระซิบในคืนแรกยังคงค้างอยู่ในหัวของนักเรียนหลายคนแม้กระทั่งครูสิริพรเอง ก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เมื่อแนนหายตัวไปในคืนแรกหลังจากที่เสียงแปลกๆดังก้องมาจากป่าแต่เมื่อทำการค้นหาแล้ว ก็ไม่พบเธอครูสิริพรพยายามรักษาความสงบและบอกให้ทุกคนกลับไปนอนตามเต็นท์เพราะเธอเชื่อว่าแนนอาจจะไปเดินเล่นหรือไปหาที่เงียบๆอยู่เพียงชั่วคราว แต่ในใจของนักเรียนหลายคนความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มเกิดขึ้นมาอีกครั้งพวกเขาเริ่มสงสัยว่า อาจจะมีอะไรบางอย่างไม่ปกติที่นี่และเริ่มจำเรื่องเล่าของรุ่นพี่ที่เคยบอกเกี่ยวกับการหายตัวไปในป่ามาได้ หลังจากเหตุการณ์ในคืนแรกผ่านไปในวันถัดมาครูสิริพรพานักเรียนออกทำ กิจกรรมต่างๆ ตามปกติแต่นักเรียนบางคนยังคงตกใจ และรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดในค่ายทุกคนเดินผ่านป่าทึบที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงและหนาทึบ ซึ่งดูเหมือนจะซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ภายใน พวกเราคงจะต้องแยกกันทำกิจกรรมตามกลุ่มนะครับครูสิริพรพูดอย่างมั่นใจ อย่าห่างกันมากนักเพราะป่าที่นี่มันค่อนข้างใหญ่และมืดเร็วตอนกลางคืนถ้าออกไปเที่ยวคนเดียวอาจจะลำบากได้ เสียงของครูสิริพรนั้นให้ความรู้สึกมั่นคงแต่ก็ไม่สามารถลบล้างความกังวลที่เริ่มเกิดขึ้นในใจนักเรียนได้ ในขณะที่นักเรียนกำลังเตรียมตัวทำกิจกรรมเด็กชายชื่อมิกนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ก็เดินไปถามรุ่นพี่คนหนึ่งที่เคยเข้าค่ายในปีที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องแนนหายตัวไป พี่ครับเรื่องแนนหายตัวไปมันเป็นจริงเหรอครับมิกถามอย่างลังเล รุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งชื่อทิมหยุดเดินแล้วหันมามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เรื่องนี้มีมานานแล้วและไม่ใช่แค่แนนคนเดียวหรอกนะทุกปีที่ค่ายนี้จะต้องมีคนหายไปในป่า มิกยืนฟังโดยไม่กล้าพูดอะไรพี่พอจะบอกได้ไหมครับว่าใครหายไปบ้าง ทิมหันมามองรอบๆและกระซิบเสียงเบาปีที่แล้วก็มีเด็กหายไปแต่ไม่เคยมีใครหาเจอเลยทุกคนพยายามตามหาทั้งกลางวันและกลางคืนแต่เหมือนว่ามันจะหายไปได้ง่ายๆอย่างกับมีบางสิ่งบางอย่างดึงมันเข้าไปในป่า มิกเริ่มรู้สึกสับสนและกลัวแล้วทำไมไม่เคยมีใครออกมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะครับ ทิมกระตุกยิ้มเล็กน้อยบางครั้งก็ไม่มีใครอยากพูดถึงหรอก มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต่างก็อยากลืมทุกคนต่างพยายามเก็บไว้ในใจ เพราะถ้าพูดถึงมันอาจจะดึงสิ่งที่ไม่ควรดึงออกมา มิกมองหน้าทิมด้วยความสงสัยพี่หมายความว่าไงครับ ทิมมองกลับมาอย่างรอบคอบก่อนจะพูดเสียงเบา ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะแต่มันเหมือนจะมีบางอย่างในป่าที่ดึงดูดเด็กๆที่มาที่นี่ทุกคนที่หายไปไม่มีใครเคยกลับมาพวกเขาพูดถึงเสียงแปลกๆในป่าเสียงเรียกที่เหมือนจะดึงดูด ให้ไปที่ไหนสักแห่ง มิกเริ่มรู้สึกหนาวเย็นขึ้นในร่างกายแต่เขาก็พยายามซ่อนความกลัวนั้นไว้ พี่เคยไปตามหาไหมครับ ทิมเงียบไปสักพักแล้วพยักหน้าตามหามาแล้ว แต่ไม่เคยเจออะไรเลย ผมรู้แค่ว่าทุกครั้งที่มีการหายตัวไปจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้มันเกิดขึ้นซ้ำๆทุกปี มิกเริ่มรู้สึกท้อแท้และกลัวเขาเริ่มคิดถึงแนนและสงสัยว่าเธอจะไปไหนพวกเขาจะทำอะไรได้บ้าง แต่ก่อนที่เขาจะถามอะไรต่อทิมก็ยิ้มแล้วพูดต่อด้วยเสียงหนักแน่น ถ้าจะถามคำถามต่อไปก็ต้องรอให้แนนกลับมาคำตอบเอง และถ้าไม่ก็คงไม่เคยรู้คำตอบ การสนทนาเงียบไปในทันที และมิกก็ไม่กล้าพูดอะไรอีก พวกเขายังคงเดินกลับไปที่ค่ายในความเงียบขมขื่น ความรู้สึกแปลกๆยังคงค้างคาในใจของเขาและคำพูดของทิมก็ยังวงเวียนในหัว เมื่อคืนมาถึงครูสิริพรก็ประกาศให้ทุกคนเตรียมตัวนอน และตั้งแคมป์ นั่นคือเวลาที่บรรยากาศแห่งความสงบเริ่มเต็มไปด้วยความกลัวเสียงจากป่าเริ่มแปลกๆมากขึ้น เรื่อยๆนักเรียนบางคนเริ่มเห็นเงาในป่าท่ามกลางความมืดมิด ในขณะที่ทุกคนกำลังนอนในเต็นท์ครูสิริพรเดินตรวจสอบพื้นที่รอบๆเธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจับตามองเธอแต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไรจนกระทั่งเธอได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากป่า เสียงของใครบางคนที่ร้องเรียกช่วยช่วยด้วย เสียงนั้นแปลกมากเหมือนเสียงของแนน คืนนี้ท้องฟ้ามืดมิดไร้แสงดาว และเมฆหนาทึบทำให้ความมืดในค่ายลูกเสือยิ่งหนาแน่นขึ้นเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ทำให้เสียงต่างๆในป่าฟังดูเหมือนการกระซิบของวิญญาณ ที่ไม่ยอมจากไปครูสิริพรเดินสำรวจพื้นที่รอบๆค่ายด้วยความรู้สึกแปลกๆที่ยังติดค้างในใจเธอพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ความคิดในหัวหรือแค่ความกลัวที่เกิดจากความมืดแต่ทำไมเสียงนั้นถึงฟังเหมือนเสียงของแนน เธอยืนอยู่ที่ขอบป่าทึบหูคมฟังไปที่ทิศทางที่เสียงมาจากแต่ก็ไม่ได้ยินอะไรชัดเจนแค่เสียงลมที่พัดไปมาเบาๆครูสิริพร เริ่มรู้สึกเครียดขึ้นเรื่อยๆและตัดสินใจกลับไปที่เต็นท์เพื่อให้เด็กๆได้พักผ่อน เมื่อกลับไปถึงค่ายครูสิริพรเห็นเด็กๆทุกคนเริ่มขึ้นนอนกันแล้ว เธอเดินไปที่เต็นท์ของมิก ซึ่งเขากำลังนอนอยู่แต่ตากลับไม่หลับสนิท มิกครูสิริพรเรียกเสียงเบาเขาเงยหน้าขึ้นจากเตียงและมองมาที่เธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย ครับครู เป็นอะไรหรือเปล่านอนไม่หลับหรือครูสิริพรถามด้วยความห่วงใย มิกทำท่าลังเลก่อนจะตอบออกมาเสียงเบาไม่ครับครูผมแค่ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องแนนครับ ครูสิริพรมองไปที่มิกและนั่งลงข้างๆเขาอย่าคิดมากนะ มันอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญถ้าแนนยังไม่กลับมา ฉันจะรายงานให้กับทางโรงเรียนดูแล มิกพยักหน้าเบาๆแต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยคำถามมากมายเกี่ยวกับการหายตัวไปของแนนเขายังคงสงสัยว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือมีอะไรที่อยู่ในป่าเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้ ขณะที่ทั้งสองนั่งเงียบๆในความมืดจู่ๆก็มีเสียงแปลกดังขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นคล้ายกับเสียงของใครบางคนร้องเรียกในป่าชัดเจนกว่าครั้งก่อนมิกสะดุ้งและหันไปมองครูสิริพรครู เสียงนั้นอีกแล้วครับ ครูสิริพรรู้สึกหนาวขึ้นในใจเธอรีบลุกขึ้นและวิ่งไปที่เต็นท์ของเด็กคนอื่นๆพร้อมกับสั่งให้พวกเขาตื่นขึ้นทุกคนตื่นเถิดอย่าหลับเธอสั่งเสียงดังให้พวกเขารวมตัวกันที่กลางค่ายแต่ความรู้สึกที่แปลกประหลาดก็ยังคงอยู่ เมื่อเด็กๆทุกคนรวมตัวกันครูสิริพรสั่งให้พวกเขานั่งเป็นวงกลมกลางค่าย เราจะนั่งคุยกัน เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าเราจะปลอดภัย แต่ภายในใจของเธอกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ มิกจับมือของตัวเองแน่นเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงเสียงนั้นที่ดังขึ้นมาครูมันเป็นเสียงของแนนใช่ไหมครับ ครูสิริพรถอนหายใจและมองไปที่เด็กๆเราต้องคอยระวังให้ดีถ้าหากมีอะไรผิดปกติให้บอกทันที แต่ไม่ต้องตกใจนะมันอาจจะเป็นเสียงลม เธอพยายามปลอบใจพวกเขาแต่ใจจริงเธอก็ไม่มั่นใจ บรรยากาศในค่ายยิ่งเงียบลงไปเรื่อยๆและในขณะที่ทุกคนยังคงนั่งกันอยู่กลางค่ายเสียงแปลกๆจากป่าก็ยังคงดังต่อเนื่อง เสียงนั้นเหมือนกับการร้องเรียกแต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเสียงของใครครูสิริพรตัดสินใจเรียก ให้เด็กๆกลับไปนอนในเต็นท์อย่างช้าๆเธอยังคงมองไปที่ป่าด้วยความกังวล ขณะที่ทุกคนกำลังเดินกลับไปที่เต็นท์มิกมองไปที่ป่าทึบอย่างไม่มั่นใจเขารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมองเขาจากในนั้นเสียงแปลกๆยังคงดังต่อไปในท่ามกลางความมืด ในขณะที่พวกเขากลับไปนอนในเต็นท์ครูสิริพรยังคงนั่งอยู่ข้างนอก และมองไปที่ทิศทางของป่าเธอพยายามคิดหาทางออกจากความรู้สึกที่แปลกประหลาดนี้แต่ไม่มีคำตอบใดๆที่ช่วยให้เธอสงบลงได้ ตอนที่ทุกคนกำลังพยายามจะหลับเสียงนั้นก็มาอีกครั้งครั้งนี้มันดังขึ้นใกล้มากกว่าเดิม มันเหมือนกับเสียงของใครบางคนที่ร้องเรียกชื่อของพวกเขาออกมาอย่างชัดเจน ช่วยช่วยด้วยใครใครอยู่ที่นี่ เสียงนั้นดังจนเกือบจะถึงข้างหูครูสิริพรรู้สึกตัวหนาวเย็นขึ้นอย่างรวดเร็วเธอลุกขึ้นทันที และวิ่งไปที่ป่าโดยไม่คิดอะไรอีกแล้วขณะที่เธอวิ่งไปสายตาของเด็กๆต่างก็มองตามอย่างตกใจ เสียงนั้นยังคงตามมาแต่ครูสิริพรไม่สามารถหยุดได้เธอรู้สึกว่าเธอจะต้องตามไปหาคำตอบให้ได้ ค่ายลูกเสือในคืนนี้ยังคงเงียบสงัดท้องฟ้ายังคงมืดมิด เหมือนเดิมท่ามกลางความเงียบที่หนาแน่นเสียงของลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ ทำให้บรรยากาศในค่ายดูสับสน และน่าหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันทุกคนกลับกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคำตอบจากสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนก่อนครูสิริพรยืนอยู่กลางค่ายรู้สึกถึงความไม่ปกติที่เกิดขึ้นรอบตัวเด็กๆทุกคนต่างพากันสวมบทเงียบหัวใจของพวกเขากระตุกอย่างไม่รู้ตัว ครูครับ เสียงของมิกดังขึ้นเบาๆทำให้ครูสิริพรหันไปมองที่เขาทันที มิกนั่งอยู่ข้างกองไฟที่ยังคงมีแสงจางๆอยู่เขาดูเหมือน จะคิดอะไรบางอย่างในใจคิ้วขมวดกันอย่างหนัก และในตาของเขาดูคลุมเครือเหมือนกับมีสิ่งที่ทำให้เขากังวล มิกมีอะไรหรือ ครูสิริพรถามเสียงเบา มิกกัดริมฝีปากพลางมองไปที่ป่าอันมืดมิด เขาส่ายหัวก่อนจะพูดออกมาอย่างระมัดระวัง ครูครับผมรู้สึกว่า เราไม่ควรอยู่ที่นี่แล้ว มันมีบางอย่างในป่าที่เราไม่เข้าใจ บางทีอาจจะมีบางคนที่ยังอยู่ที่นี่ ครูสิริพรรู้สึกว่าแผ่นหลังของตัวเองเริ่มหนาวขึ้น เพราะในคำพูดของมิกนั้น เธอสัมผัสได้ถึงความจริงจังที่แอบแฝงอยู่แต่เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่านี่คงเป็นแค่ความกลัวจากการหลอนของการอยู่ในที่มืด เราต้องไม่คิดมากครับมิก เธอพยายามปลอบใจ มันอาจจะเป็นแค่เสียงลมหรือเสียงของสัตว์ป่าเท่านั้นพรุ่งนี้เราจะกลับไปที่โรงเรียนแล้ว มิกยังคงมองไปที่ป่าด้วยสายตาไม่มั่นใจก่อนที่จะเงียบลงและยอมกลับไปนั่งที่เต็นท์ของตัวเอง คืนนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้าและทุกคนในค่ายยังคงตื่น อยู่ด้วยความไม่มั่นใจเกิดความรู้สึกผิดปกติ ในอากาศที่คลุ้งไปทั่วค่ายแม้ว่า จะไม่มีใครพูดออกมาแต่พวกเขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แฝงตัวอยู่ในความมืดรอบตัว แต่ในตอนเช้าเมื่อแสงแรกของวันเริ่มส่องเข้ามาทุกคน เริ่มเตรียมตัวที่จะกลับหลังจากเมื่อคืน ที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ทุกคน เริ่มพากันเก็บของและครูสิริพรก็ให้คำแนะนำให้ทุกคนพยายามตั้งสติไว้ แต่ทว่าขณะที่ทุกคนกำลังเดินออกจากค่ายมีบางสิ่ง ที่ทำให้ครูสิริพรและมิกหยุดชะงัก เสียงนั้นอีกแล้ว คราวนี้มันมาอย่างชัดเจน เสียงนั้นไม่ใช่แค่การร้องเรียกของใครบางคนแต่มันเป็นเสียงของการขอความช่วยเหลือที่ดังจากในป่าใครบางคนกำลังร้องขอให้ช่วยเหลือ ครูครับ ผมได้ยินเสียงนั้นอีกแล้ว มิกพยายามสะกดเสียงตื่นเต้นในน้ำเสียง ครูสิริพรหันไปมองที่ป่าท่ามกลางความเงียบที่เริ่มครอบคลุมเมื่อเสียงนั้นดังขึ้นอย่างชัดเจน แต่ครูสิริพรเลือกที่จะไม่พูดอะไรและตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าทันทีโดยไม่ลังเล ครูครับ เราไม่ควรไปครับ มิกพูดเสียงสั่น มันอันตราย ครูสิริพรหันไปมองมิก เราต้องหาคำตอบให้ได้เพื่อให้เราสามารถช่วยเด็กคนอื่นๆได้ มิกตกใจแต่ก็รู้ว่าในที่สุดเขาต้องตามครูสิริพรเข้าไปในป่า บรรยากาศภายในป่ามืดมิดและเย็นเยือกไม่มีเสียงของสัตว์ป่าหรือแม้แต่เสียงลมทุกอย่างเงียบสงบ และลึกลับเสียงร้องขอความช่วยเหลือยังคงดังอยู่ใกล้ๆทุกก้าวที่พวกเขาก้าวเข้าไปเหมือนมีอะไรบางอย่างที่รอพวกเขาอยู่ เราเข้าใกล้แล้วครับครูมิกกระซิบเสียงเบา พวกเขาหยุดยืนอยู่ที่ลำต้นของต้นไม้ใหญ่ ต้นหนึ่ง ครูสิริพรยกมือขึ้น เพื่อให้มิกหยุดทำเสียงหูของเธอฟังไปที่เสียงที่ดังขึ้นอย่างชัดเจนในหู ช่วยช่วยด้วยใครใครอยู่ที่นี่ เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆเสียงร้องขอความช่วยเหลือดูเหมือนจะมาจากในเงามืด เราไปตามหาแนนกันเถอะ ครูสิริพรตัดสินใจเสียงหนักแน่น ทั้งสองเดินต่อไปในทิศทางที่เสียงนั้น มาจากแต่การเดินของพวกเขาเริ่มช้าลงเมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดลงอีกครั้งและป่าที่ดูเหมือน จะไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งคู่เริ่มรู้สึกว่า ทั้งการเดินทางและเสียงที่ดังขึ้นนั้นกำลังพาพวกเขาไปสู่ที่ที่ไม่คุ้นเคย ในที่สุดพวกเขาก็พบกับจุดที่มีแสงจางๆมองเห็นได้จากระยะไกลเป็นแสงจากไฟ ที่ไม่ใช่ของพวกเขาแต่มีเสียงคุ้นเคยดังออกมาจากที่นั่น แนน มิกเรียกชื่อเสียงดังออกไป ทันใดนั้นเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็หยุดลงและหายไปในทันทีพวกเขามองหน้ากันในความงุนงงและสับสน ทำไมเสียงถึงหยุดไป มิกถาม ไปดูข้างหน้า ครูสิริพรพูด พวกเขาเดินเข้าไปใกล้แสงนั้นมากขึ้นและสิ่งที่เห็นทำให้ทั้งสองรู้สึกเหมือนตกลงไปในเหวลึกข้างหน้าพวกเขาคือหน้าผาสูงลิบที่ดูเหมือนจะไม่มีจุดสิ้นสุด แต่สิ่งที่ทำให้ขนหัวลุกคือเสียงที่พวกเขาได้ยินนั้นเป็นเสียงของแนนจริงๆที่ร้องขอความช่วยเหลือจากด้านในหน้าผานั่น ความมืดในป่าลึกเกือบจะกลืนกินทุกสิ่งพื้นที่รอบตัวเหลือเพียงแสงจากไฟฉายของครูสิริพรและมิกที่ส่องไปยังหน้าผาสูงลิบที่ไม่มีวันเห็นจุดสิ้นสุดเสียงที่พวกเขาได้ยินเมื่อครู่ยังคงวงเวียนในหัวไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครหรือเสียงของอะไรกันแน่บรรยากาศที่แสนเงียบเชียบทำให้ทุกอย่างดูน่าหวาดกลัว แนนอยู่ที่นี่จริงๆหรือมิกถามเสียงสั่นรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่จับตัวเขาไปทั่ว ครูสิริพรยืนมองไปที่หน้าผาด้วยสายตาหม่นหมองเธอรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืด ไม่ใช่แค่แนนแต่เป็นสิ่งที่หลอกเรา เสียงของเธอเบาลงอย่างช้าๆมิกหันกลับมามองหน้าเธออย่างตกใจสิ่งที่หลอกเราคุณหมายความว่าอะไรครับ ครูสิริพรพยักหน้าอย่างช้าๆสายตาของเธอจดจ่ออยู่ที่หน้าผาต่อไป เรากำลังตกหลุมพรางบางอย่างอยู่เสียงที่เราฟังมันไม่ใช่เสียงของแนนแต่มันเป็นเสียงที่พยายามดึงดูด เราให้เข้าไปในอันตราย แล้วเราจะทำยังไงต่อไป มิกถามเสียงร้อนรนไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปกับสิ่งที่เขากำลังเผชิญ ครูสิริพรทำเพียงแค่ยิ้มขมขื่นก่อนจะตัดสินใจเดินไปข้างหน้า โดยที่มิกตามเธอไปอย่างไม่แน่ใจ ทั้งสองเดินเข้าไปในทิศทางที่เสียงนั้นเคยดังมาครูสิริพรรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นยะเยือกแต่ไม่พูดอะไรเสียงของมิกที่ถามเกี่ยวกับแนนก็เงียบไปจากนั้นพวกเขาก็เดินถึงจุดที่แสงจากไฟฉายสามารถส่องไปได้ลึกๆในความมืด เมื่อพวกเขาหันมองไปข้างหน้าอีกครั้งสายตาของมิกตัดกับสิ่งที่เขาเห็นเป็นภาพของร่างที่มีท่าทางเหมือนเด็กสาวยืนอยู่ในความมืดเธอใส่เสื้อผ้าลูกเสือที่ดูเก่า และหมองเหมือนถูกใช้งานมานานเหมือนเป็นภาพหลอนจากอดีต แนน มิกถามเสียงสั่นเขาก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวแต่แล้วทุกอย่างก็หยุดลงเมื่อร่างนั้นหันมามองเขาอย่างช้าๆครูสิริพรหยุดเดินเธอจับมิกไว้แน่นอย่าขยับไปอีกก้าวมิกเสียงของเธอแผ่วเบาเหมือนสั่งห้าม มิกทำท่าจะหันไปถามครูแต่แล้ว ในทันทีที่เขาเห็นใบหน้าของเด็กสาวนั้นใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความทุรนทุรายรอยยิ้มที่ผิดปกติและดวงตาที่ขุ่นมัวแสดงถึงความเจ็บปวดและความสิ้นหวังอย่างสุดขีด แนน มิกกล่าวชื่อด้วยเสียงสั่นแม้ในใจจะรู้ว่าไม่ใช่แนนแน่ๆแต่มันก็เหมือนกับว่าเขาถูกดึงดูดให้เรียกชื่อเธอออกไป จู่ๆเด็กสาวในความมืดก็ยิ้มกว้างขึ้นจนเกือบจะไม่เป็นมนุษย์ดวงตาที่ขุ่นมัวค่อยๆหลุบลงต่ำก่อนที่ทั้งร่างของเธอจะเริ่มลอยขึ้นเหนือพื้นดินลอยขึ้นไปยังต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆอย่างช้าๆมิกมองเห็นภาพที่ชวนสยดสยองของเด็กสาวที่ลอยไปในอากาศร่างของเธอลอยไปโดยไม่ใช้ขาเหมือนกับว่าเธอไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นสิ่งที่หลุดออกมาจากโลกอื่น ครูสิริพรพยักหน้าให้มิกไม่ใช่แนนมิกอย่าหลงไปกับสิ่งนี้เสียงของเธอกังวานในความมืด แต่แล้วทันใดนั้นทุกสิ่งก็หยุดนิ่งไปเหมือนกับว่าเวลาได้หยุดอยู่กับที่เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่เริ่มกลับมาดังอีกครั้งแต่เสียงของเด็กสาวที่เคยร้องขอความช่วยเหลือกลับหายไปอย่างเงียบเชียบ มิกยังคงยืนนิ่งไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไรเมื่อเขาพยายามหันไปมองรอบๆตัวเขาก็เห็นว่าไม่มีร่องรอยของสิ่งที่อยู่ในความมืดนั้นเลย ครูครับมันหายไปแล้วมิกพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา ครูสิริพรยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะหันไปหามิก มันไม่ใช่สิ่งที่เราเคยรู้จักไม่ใช่แนนหรือใครก็ตามที่เรารู้จักที่นี่มันมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืดที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ ทั้งสองยืนเงียบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มิกไม่รู้ว่า ควรจะพูดอะไรดีในขณะที่ครูสิริพรยังคงมองไปที่ความมืดที่กำลังรอพวกเขาอยู่ เราต้องไปจากที่นี่ครูสิริพรพูดอย่างหนักแน่นก่อนจะหันไปทางที่พวกเขามา พวกเขาเริ่มเดินออกจากป่าไปด้วยกันห่างจากความมืด และความเงียบสงัดที่ปกคลุมรอบตัวพวกเขารู้ดีว่า พวกเขาคงไม่ได้คำตอบทั้งหมด จากที่นี่แต่บางทีอาจจะมีบางสิ่งที่อยู่ในความมืดที่พวกเขาควรจะปล่อยให้มันหลุดออกไปจากชีวิต ในที่สุดพวกเขาก็เดินออกจากป่าไปถึงลานที่ที่พวกเขาทิ้งเต็นท์ไว้ และพบกับเพื่อนๆที่รอฟังคำตอบ ครูสิริพรยิ้มให้มิก บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่างในที่มืดนั้น ก็แค่เดินออกมาแล้วปล่อยมันไป ทั้งสองยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่างจากเต็นท์รู้ว่าเรื่องราวที่พวกเขาเจอในค่ายลูกเสือนี้ จะเป็นความทรงจำที่หลอกหลอนพวกเขาตลอดไป